มาแล้วครับ มาแล้วครับ
งูสิงเสีย
เงือสิงเสีย เอิ้นปลาซิวอ้าว <laughs> ไปแล้วครับ ยึดเทื่อ ใหญ่แน่
ปลาซิวอ้าว ไว้ ไว้ ปลาซิวอ้าว
พูดแล้ว <laughs> รายการครับผม ใสดีจัดเลยครับ
เบรก 5 โลออกอะ เอา
ปื๊ดคัน 12-45 ครับผม นิกป๊อปมาร์คทู ทำไมน้าชาแลอย่างนี้อะครับ
อาบอย่างเดียวเลย
ว้า คือตา
อ้าว ไม่ให้อยู่
ไม่ให้อยู่
เล่นนาน
อ๋อ คนกับปลาอะไรหมดกัน
คนน่าจะหมด หมดแล้ว
มาแล้วครับ
ปลาก็หมดเหมือนกัน
ลุ้นกันครับว่าจะไซส์ไหนครับผม 49 หรือ 52 ว้าว ยังไม่ขึ้นเลยครับตอนนี้
อุ้ยอะ
12-45 เกือบหมดแอคอะครับทุกคน เป็นไงครับ ประสบการณ์การลงเรือหางเหลืองครั้งแรก
โอ้ สุดยอดครับผม ตะคริวกินแล้ว
บอกแล้วให้เอาคันค้ำไข่
นี่เป็นหมายสุดท้าย ไม้สุดท้ายนะครับผม ถือว่าเป็นดวงดีสุดๆ แล้วก็ชาแลเป็นจำนวนมาก ว้าว
กี่เมตรเธอ
โอ้ย สีขน สีขน <laughs> โอ้ ตัวไซส์ดี ว้าว มาครับ สุดยอด ขอเสียงตบมือให้คุณเสี่ยลมหน่อยครับผม ปะแปะ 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 สุดยอดเลย ว้าว
สุดยอดครับผม
นายกปลาโชว์เลยครับ โอ้ย ไซส์อย่างนี้เลยนะครับ ตึงๆ อ้วนๆ
สวยครับผม
สุดยอด
ในการ
ไป วู้